วัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้เวลาประมาณตีสามค่ะหมอลำหิวข้าวมาบุกเต็นท์เจ้าภาพ
น่า eating มาก
มาบุกเต็นท์เจ้าภาพนะคะ
มาบุกเต็นท์เจ้าภาพนะคะมื้อนี้
น่า น่า enjoy
โอ้ยหิวข้าวแห้ง
ป้า
ปาดไปเลย
อันนี้ของนางเอกเด้อค่ะ
กินเพื่อนเพื่อนบอก ขนาดตัวน้อยๆเลยนี่
เชื่อเชื่อไหมว่าหนูกินหมด
ตายแล้ว
เชื่อไหม เชื่อโอเคถูกต้อง
อ่าตัวน้อยๆเลยนี่พี่น้อง
ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะเบิ่งค่ะเพื่องานทีมแดนเซอร์นางเอกบุกเลย น้องโน้ตอันนี้ ล่าสุด ล่าสุดกินในดอกค่ะ ล่าสุดโน้ตเฮไม่แคร์หนังศีรษะทรมานเกษา
ป้าคือกินหลาย
นี่ไงกินกับพี่นี่มา เลิศเป็นไงครับน้องหาไปหามุมนั่งกินแม่
วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพนะคะเจ้าภาพทำกับข้าวอร่อยมากค่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพค่ะ
ที่ไหน
เลิศค่ะ
ถ้าว่ามีแม่ก็คือสิหิวแห้งอ่ะล่ะ
โอ้ยอยากกินตำหมกฮงไปหามุมนั่งกินกัน พี่น้องคะอย่ามาสั่นว่าสีเด้อหนูหิวเขาวแห้งตอนตีสามที่นี่อัน มันแบบว่าของขายก็เริ่มวายแล้ว เจเล่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้หน่อยดิมีอะไรกินอ่ะ
อันนี้เฮ้ยเปิดไม่ได้
มีก๋วยเตี๋ยวไหมอ่ะ ไม่มีเหลือยังแน่น่ะ
ไม่เหลืออะไรเลยครับแม้แต่ร้านร้าน
แล้วเอาแบงค์ร้อยมาหน่อย
ก็จะหักแท้
น่ารักคือเดี๋ยวเอาแบงค์ร้อยมาหน่อยหมอลำหิวเขาวอุ่นให้ได้บ่จ้า ดูครับดูครับ ชีไม่ค่อยจะหิวเลยนะคะเนี่ย หิวคักอยู่ค่ะพี่น้อง ซื้อไปฝากพี่ไฟด้วย โอเคครับ หมอลำหิวเข่าวค่ะ อุ่นอุ่นให้แน่จ้ะพ่อ ร้อนๆเลยค่ะพ่อ ถ้าเสร็จแล้วเรียกนะคะ เดี๋ยวให้น้องเจมาอ้าวโทรศัพท์หลุดมือ โอ้ยเนาะขั้นว่ารุดนี่พ่อแม่น้องแหม่มเด้โทรศัพท์หลุดมืออีกแล้วเจเล่ค่ะ เอาไปไว้ โอ้ยมาค่ะมานั่งกินข้าวกัน สวัสดีค่ะบ่เป็นเดี๋ยวนั่งนี่ละค่ะ มาแล้วครับ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ที่ยัง อเขาให้หมอลำกิน ไปกันเลย ถ้วยเนี้ย ทุกคนคิดว่าหนูจะกินหมดไหม เยอะมาก แซ่บค่ะจ๋า
เอาของหวาน กินแล้วหน้าหวานหวาน
วันนี้เราอยู่ที่ หนองหงส์บุรีรัมย์นะคะ อากาศดีดีค่ะบ่หนาวบ่ร้อน
ตักเอาใหม่แล้วร้อนเอาแบบมาตักเอาใหม่แล้วร้อนข้าว กับข้าว ร้อนตัก
เรากำลัง
ตักถ้วยเล็กๆมาก็ได้
กาแฟโบราณไหม เอาชาเย็น ชาเย็น เลิศ พี่น้องคะ เมนูต่อไป เป็นโรตี อันนี้ต่อไป ลูกชิ้นค่ะบ่ค่อยจะหิวเลย เดี๋ยวซื้อไปฝากพี่ป้ายด้วย ลืมบอกให้เพิ่นลาด เอาแมมให้แกลาดเลยดีกว่า มาด้วยค่ะ มาด้วยค่ะ หิวข้าวตอนตีสามค่ะ แม่ ลาดให้เลยจ้ะ ขอบคุณครับ อยู่หน้างานแบบตลาดมันก็ว่ายอะค่ะ เพิ่นเก็บเบิดแล้ว เหลือแต่พวกลูกชิ้น โรตี แล้วก็น้ำ แต่พวกกับข้าวคือไม่มีแล้วนะคะ โชคดีที่มื้อนี้เพิ่นมีโรงทาน มีอั่น มีกับข้าว มาขอเจ้าภาพกินขอบคุณค่ะ เลิศโอ้มีไส้กรอกด้วย
ไส้กรอก แมน เยอะมาก กินเยอะมาก
เยอะม มาแรงพอกันอยู่ศรีสะเกษด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ศรีสะเกษสองวันเลยนะคะ ยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดอยู่ที่ ชัยภูมิ เราจะได้ไปเขาน์ดาวน์ที่ชัยภูมิกันนะคะ บรรยากาศ ตามด้วยชาเย็นค่ะ ตามด้วยชาเย็น เล่ลูกชิ้น เอเล่มากแล้วค่ะ ไม่ค่อยเหลืออะไรแล้ว มันดีแล้ว รสชาติอะไรบ้างนี่เล่ดูให้หน่อย เล่แกะให้พี่หน่อย ชีวิตหมอลำค่ะพี่น้อง ต้องหาวิธีเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด ต้องเอาตัวรอดให้ได้นะคะ มันหิวบ่คือหมู่ ทำงานดึกก็หิวดึก เชิดเลย เอเล่แห้งหิวคัก
แต่จะจบ
<laughs> เออน้ำเลิศ เป็นงานบวชใช่ไหมเนี่ย งานนี้เป็นงานบวชนะคะ เจ้าภาพจ้างสาวหน่อยมากเลยค่ะ งานบวชลูกไส้เพิ่นอนุโมทนาสาธุบุญนำนะคะ คลิปนี้ไว้จำนี้แล้วค่ะพี่น้องแหม่มขอตัวกินกันนะคะ